สาย art สายช็อปสายกินต้องมาฟังทางนี้ค่ะ ดิฉันจะเป็นตัวแทนสาวไทยพาทุกคนไปเมือง Florence ค่ะ มาที่นี่เหมือนอยู่ในภาพวาดคุณตึกที่สำคัญพิพิธภัณฑ์หลาย
มี
ๆ อย่างประวัติศาสตร์น่าสนใจมากค่ะ แถมพวกรูปปั้นเดวิดอะไรก็อยู่ข้างหน้าเข้าไปดูได้เลยนะคะ ใครที่ชอบเครื่องหนังที่นี่คือที่สุดค่ะ พวกกระเป๋าหนังนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อเลยแต่ต้องดูร้านดี ๆ นะคะ เพราะว่าบางร้านบอกว่า made in Italy แต่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่นะคะ สายช็อปอย่างดิฉันขอเดินเข้าร้านน้ำหอมหน่อยนะคะ ร้านนี้แบบมีความ Family Run นะคะ มีความ authentic นะคะ แล้วก็ local นิดนึงดิฉันอยากจะได้ของฝากกลับไปก็ต้องมาร้านแบบนี้ละค่ะ เดินช้อปปิ้งเหนื่อยนะคะ เราก็ไปหาอะไรทานกันค่ะ อาหารขึ้นชื่อแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก wild boar หรือว่าหมูป่านะคะ ดิฉันก็เลยจัดไปเลยค่ะพาสต้าหมูป่าเส้น
เป็น
pappardelle นะคะ อร่อยมากเส้นเหนียวหนุบหนับนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่มีเลยรสชาติเหมือนเนื้อปกติเลยค่ะ ทานกันอิ่มแล้วก็ขอเดินไปดูวิวรอบเมืองหน่อยค่ะ ตอนเดินจะมีการขึ้นเขาหน่อยนะคะ เหนื่อยมาก แต่เห็นวิวแบบนี้แล้วหายเหนื่อยจริงๆค่ะ ใครเคยมา Florence แล้วชอบกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ